ครับสวัสดีครับพี่น้อง FC คนบ้านไกล Channel ครับ วันนี้ก็ มาเฝ้ายิงปลา เหมือนเดิมนะครับหลังจากที่ ห่างหายไปนานแล้วก็ไม่ค่อยได้มีคลิปกัน หลายๆท่านก็ ไม่ค่อยได้มีคลิปนะครับวันนี้ก็มากับน้าตั้มนะครับ มากับน้าตั้มแล้วก็เฝ้าใน คลองใหญ่ด้านหลังโน้นนะครับก็ลมเหลือเกิน นะครับด้านหลังโน้นนะครับก็ ลองมานั่ง แถว คลองน้อยๆดูนะครับ เผื่อจะมีตัว อะไร ให้เราได้ฝึกฝนฝีมือบ้างนะครับเพื่อไม่ให้ลืมกัน นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านครับฝากติดตาม กดไลค์กดแชร์เช่นเคยนะครับช่วงนี้ก็แต่ละท่านก็ ยกเว้นบางท่านนะครับที่มีพื้นที่ยิงปลาดีๆ ก็ยังมีคลิปต่อเนื่องนะครับแต่ว่ายัง ของผมนะเมฆนะเอกนี่ก็ค่อนข้างที่จะ อดอยากเหมือนกันนะครับออกไปบ่อยนะครับแต่ว่าไม่มีคลิปนะครับ อย่างไรก็ตามก็หวังว่าอย่าเพิ่งลืมกันนะครับก็ ขอให้ติดตามกันไปตลอดไปนะครับขอบพระคุณ FC ทุกท่านนะครับขอบพระคุณทุกท่านที่กรุณาได้เปิดชม นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ เขายิงได้ปะล่ะ
ก็พอได้ครับแต่ว่าปลามันล่องตอนบ่ายนะอาจารย์
เหรอ
ครับตอนบ่ายนะเขายิงไอ้หวายครับปลาสวายมันล่องใต้น้ำมาตัวดำทื่อเลยตรงนี้ผมเคยพาอาจารย์ไปนะครับไอ้ตรง
อ่า
ที่บางมะม้าครับอาจารย์ที่ผมเคยพาอาจารย์ไปอ่ะ
อืม
เขายิงกันได้ทุกวันเลยตัวเนี้ย
เหรอ
ครับแต่ปลามัน
แล้วออฟ
จะล่องตอนบ่ายๆครับอาจารย์ตอนเช้า
ไม่ไปยิงกับเขาเหรอ
ผมไม่มีเวลาเลยครับอาจารย์ตอนนี้ทำปืนไม่ทันครับอาจารย์
อ๋อ
ครับก็ไม่ปืนตัวเองก็ทำไว้ก็ไม่ทันครับอาจารย์เพราะว่ามีคนมาขอซื้อไปหมดครับ
อืม
ครับก็ตอนนี้ถ้าอาจารย์มาอยากจะยิงอ่ะถ้าตอนเช้าก็ยิงปลานิลได้แต่ถ้าตอนบ่ายอยากยิงปลาสวายนะให้ยิงเลยนะครับอาจารย์ตอนนี้
เหรอ
ครับ
เป็นไงนะ
มีตัวมีตัวมีตัว
ปลาอะไรปลาช่อนเหรอ
ปลานิล เนี่ยอยู่ในนี้แหละอยู่ในท่อนี่แหละ เมื่อกี้ออกมาแล้ว
ตัวใหญ่นะ
พอยิงอยู่พอยิงอยู่ ดูข้างนี้ตั้งนานไม่เห็นอะไรเลย พอหันมาข้างนี้โอ้ยลอยไปสองตัวแล้ว
ปลามันอยู่ในท่อ
ปลาอยู่ในท่อ
ตรงนู้นนะปลามันน่าจะขึ้นไปเล่นน้ำนะ
ตรงไหน
นู่นนะครับตรงโคนมะพร้าว เพราะว่าปลานิลนะบางทีมันชอบเลาะขึ้นมาว่ายเห็นหลังขาว
มันก็อยู่ในนี้แหละปลานิลน่ะ เมื่อกี้เห็นสองตัวแล้วเมื่อกี้เนี่ย
ตรงนี้เหรอครับ
ไม่แบบนี้นะตั้มอ่ะ
มันต้องกดให้ต่ำสุดเลยนะ
โดนเว้ยโดน
ไม่เหลือผมเห็นยิงอยู่ระดับนี้แล้ว
อ้าววิ่งไปไหนแล้วอีกตัวอ่ะ โดนเฉยเลย
อุ้ยเนี่ยผมยิงปุ๊บผมเห็นวิ่งแล้ว
โอ้ไม่เล็กนะตั้มไม่เล็กไม่เล็ก
ได้ครับตัวใหญ่ 2 ตัวโลอ่ะตัวครึ่งโลได้ครับ
ไม่เล็กไม่เล็กรุ่นนี้ไม่เล็ก อ่ะตั้มดูให้หน่อยตาดีๆ มันพันกันยังไงวะเนี่ย กระโดดลงน้ำไปอีกซะนะ
ตายโดดลงน้ำไม่รอด
ปลาอยู่นี่เลยเพราะประตูน้ำมันปิดไง อยู่ในท่อแหละเดี๋ยวก็ออกมาใหม่
อ่า
แต่มันไม่จิบ
มึงอยู่ในคลอง <laughs> ไม่ชอบมึงมาให้เสือเห็น หาย
มาตั้งนานไม่ได้ยิงสักตัว เพิ่งได้ยิงเนี่ย โอ้เล็งเยอะเลยนะ
ต่ำสุดเลยใช่ไหมนะ
เล็งต่ำเยอะเลย ใต้ท้องคืบหนึ่งอ่ะ
ไซส์นี้3ตัวก็โอ้นี่ไซส์โลไซส์ มันอ้วนนะ
มันอ้วนมันอ้วน
เนี่ยอย่างเงี้ยพูดถึงแล้วทอดตัว70นะ60นะ
ใช่
เห็นผมเห็นมันทอดมันก็ทอดตามสภาพนี้นะแค่ขอดเกล็ดผ่าท้อง
สนใจไหม
นี่เดี๋ยวผมจะไปนั่งอยู่ตรงนั้นน่ะยังไงผมว่ามันก็ต้องเข้าสักพักนึงอ่ะ
ใช่
เพราะเวลาผมไม่เยอะเลย เวลา เนี่ยวันหยุดทีมันเป็นอย่างเงี้ยเมื่อวันนั้นมากันนะลิศเหมือนกัน ทำปีกทำอะไรเสร็จโอ้ยโดขึ้นอยู่นั่นแล้ว ยิงไม่ถูกแกยิงไงก็ยิง เยอะยกปืนก็ยกไม่ทัน หน้าบ้านลุงดวงครับตรงประตูน้ำก่อนเลยประตูน้ำเข้าไปโอ้โหตัวมันใหญ่ๆอย่างนั้นเลยเขียวปัดเลย ไอเราก็เชียร์ เขามาไกลนะผมก็แกนั่งห้างข้างบนเลย
เชียร์นาริศเนี่ยนะ
ครับ แกก็ทักมาถามเลย เนี่ยนะคนเนี้ยชวนผมไปยิงปลาปลาจีนด้วย น้าตั้มรู้จักไหมโอ้ยคนเนี้ยแอดมินกลุ่มเลยนะเนี่ยผมก็บอก
<laughs> ถามแกอยู่
ครับ
น้าตั้มมานั่งผมไหม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมนั่งตรงนู้นดีกว่า
ได้ยิงอยู่นะ ตรงมันเป็นวังเลยนะตรงเนี้ยมันไม่ออกมาจะไปไหนได้เนี่ย
ใช่ น่าจะเป็นแอ่งเลย
มันก็อยู่ในนี้แหละปลา